วันนี้แอดมินมาอยู่ที่เขาค้อครับมาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อ นะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูฮะว่านี่อยู่บนยอดเขาเลยเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ เสียค่าเข้า10 บาทครับแต่ว่าแอดมินไม่มีเงินสด เขาโอนก็ไม่ได้เขาก็เลยให้เข้าฟรี นะขอบคุณพี่ทหารด้วย เนี่ยครับอันนี้เป็น นะฮะมาดูปืนชนิดต่างๆครับที่เอาไว้สู้คอมมิวนิสต์ นะ ในสมัย เมื่อ ที่ยังมีคอมมิวนิสต์ยึดครอง เขาค้ออยู่นะครับ นี่เป็นปืน
อลินอยู่ไหน
ปตอ นี่ฮะ รถ ลำเลียงสายพานครับโอ้โหสภาพไหม้ยับเยินยุยี่ มีข้างในก็เครื่องยนต์ก็มีให้เห็นอยู่ นะสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีสภาพที่เขาใช้กันในสนามรบ นะในคอมมิวนิสต์สมัยก่อน นี่ สายพานหายเกลี้ยงครับ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ รุ่น สมัยก่อน นะฮะ รุ่น OH-13 นะครับฮต13นั่งได้2ที่นั่ง ปฏิบัติการในเพชรบูรณ์และพิษณุโลกลำนี้ นะครับใหม่ นี่ฮะแล้วก็มี อินทรีกืนช้างนี่ครับ นี่เป็นปืนยิง นะสมัยก่อน โอ้โหนึกสนามเพาะสมัยก่อนนะดูฮะ นี่เวต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ กว่าจะมีแผ่นดินไทยได้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเนี่ย นี่ดูไว้ครับ นะปัจจุบันสมัยนี้ เปลี่ยนรูปแบบครับคอมมิวนิสต์มันเปลี่ยนรูปแบบมันจะล้มล้างสถาบัน นะ คนรุ่นใหม่ดูไว้ นะ นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์สมัยก่อนนี่ รุ่น UH-1H นะ ใช้งานได้13ที่นั่งนะครับ นี่ เวลาบินเนี่ยเวลาบินนี่เขาไปรับ ผู้บาดเจ็บนะใช้เครื่องลำนี้แหละนะครับ เวลาโดนยิงโดนอะไรก็รับขึ้นฮอขึ้นมา ไปโรงพยาบาล นะ นี่ก็เป็นบังเกอร์ปืนใหญ่ บังเกอร์ปืนใหญ่ นี่ชื่อว่าพญาปาตานี นะ นี่ ปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้ง 03 ขนาด 155 มิลลิเมตร นะครับ ระยะยิงได้สูงสุด 14,600 เมตร โอ้โห 14 กิโล ยิงได้ 14 กิโล เนี่ยฮะ เอาไว้ยิงต่อสู้กับคอมมิวนิสต์นะครับ ยิงไปยิงจิ้วไปเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นฐานเก่านะตรงนี้ นี่ฮะธงชาติไทยครับแหมกว่าจะปักตรงนี้ได้นี่ นะศูนย์อำนวยการยิงตรงนี้ นะฮะนี่ตรงนี้เป็นศูนย์อำนวยการยิง นี่สมัยก่อนเขาอำนวยการยิงอยู่ในหลุมเลยเนี่ยในบังเกอร์นี่ เนี่ยนะครับพาไปดู ข้างในก็เป็นสภาพแบบนี้ นะฮะโอ้มีเจ้าหน้าที่ด้วยมีจำลองเจ้าหน้าที่ด้วย โอ้โห ด้วยบรรยากาศ นะ นี่มีกระสุนมีอะไรวางอยู่เลย นี่คำนวณแผนที่เจ้าคนนี้คำนวณแผนที่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะพามาดูรถเกตทำถนนนี่ สมัยก่อนต้องเอาไม้มาตีล้อมอย่างนี้นะครับเพราะว่า โดนยิง นะ โดนคอมมิวนิสต์ยิงแล้วก็ต้องเอาอันนี้แหละ มาเป็นเกราะป้องกัน นี่พระพิรุณ แสนหานะครับโหชื่อ นะ นี่ ยิงตุ้มๆเลยตรงนี้ นี่ก็มีเครื่องบินด้วย นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องจัดแสดงนะฮะ เล่าประวัตินะครับ ว่าการต่อสู้นี้มันเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่ฮะในหลวงก็มาสั่งการอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ นี่ปัจจุบันนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลยนะครับ มาถ่ายรูป นี่ฮะก็ เป็น ที่ที่ควร จะมาศึกษานะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ นี่ฮะปืนปตอ นี่มาจับมาสัมผัสได้ครับ ของจริงนะ เป็นยังไงนี่ตั้งศูนย์ยิงปตอเวลา เครื่องบินอะไรมาก็ยิง นะยิงปั๊ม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  ปั๊ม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 นะยิงใส่พวกคอมมิวนิสต์ นะ นี่ นะครับ มาดูฮะให้มีความรักชาติรักบ้านรักเมืองกัน นะครับ ไม่ใช่ไปฟังพวกคอมมิวนิสต์หลงยุคที่มันจะนะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ นี่เครื่องบินดูกว่าเขาจะขับ นะมีเหรียญให้ด้วยนี่เห็นไหม คันโยกนี่ นะสภาพเป็นอย่างเงี้ยครับ นะ สมัยก่อน นี่ยากลำบากแค่ไหนครับ นะฮะ ก็นะครับ นะต่อสู้คอมมิวนิสต์ในสมัยก่อนยากลำบากแล้ว สมัยนี้คอมมิวนิสต์ส้มครองเมืองครับ นะสมัยนี้คอมมิวนิสต์ส้มมาในรูปแบบส้ม นะครับ นี่ มาดูจุดชมวิวฮะ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น นะตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว สวยงามมาก ก็อยากจะฝากให้ นะทุกคนนะครับ ช่วยกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูจุด ที่เรียกว่าอนุสาวรีย์ รำลึกผู้เสียสละกันต่อนะครับ นี่ฮะแอดมินก็มาถึงจุดเขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ นะครับเขาค้อนะฮะ เป็นจุดสูงสุดตรงเขานี้นะฮะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมีเสาตั้งตระหง่าน นะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นร้านค้าที่ว่าปิดกิจการนะครับ เพราะว่า น่าจะเจอโควิดนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเดินขึ้นทางไหนนะฮะ นี่นะครับก็ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันครับนะฮะว่ามันเป็นยังไง นะมาล้ำลึกศึกษาประวัติศาสตร์ได้ว่าประเทศไทย เคยต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ นะฮะ ทำให้มีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ปัจจุบันลูกหลานเรากำลังไปฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ในรูปแบบใหม่รูปแบบส้ม นะฮะ นี่ครับเราจะได้เห็นนะคุณค่าของบรรพบุรุษที่เสียสละนะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ